ได้ความรู้เอ่อเกี่ยวกับการทำเอ่ออบรมทำไข่เค็มใบเตยครับ
ค่ะ
เพื่อเอาไปทำการต่อยอดในอาชีพได้ต่อ
และคิดว่าทำยากทำง่ายแค่ไหนคะกับการทำไข่เค็มในครั้งนี้
ก็ ทำยากไหมก็ขึ้นอยู่กับเราครับกับผมแต่สำหรับผมว่าคิดว่าง่าย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง สองพันสอง ทีวีค่ะ ศูนย์คุมประพฤติภาคประชาชนจัดฝึกอาชีพระยะสั้นการทำไข่เค็ม เมื่อเวลา สิบนาฬิกาที่ศูนย์คุมประพฤติภาคประชาชน อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ นายสมศักดิ์ แก้วเสนา นายอำเภอบางพลี เป็นประธานเปิดโครงการฝึกอาชีพระยะสั้น หลักสูตรการทำไข่เค็มให้กับผู้ถูกคุมประพฤติ โดยมีนายจำนอง ปวงจักทา ประธานศูนย์คุมประพฤติภาคประชาชน อำเภอบางพลี กล่าวรายงาน ซึ่งมีนายนนทจิต เนตรพุกกณะ ผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดสมุทรปราการ นางประเสริฐ จันทร์อ่อน ประธานศูนย์ประสานงานอาสาสมัครคุมประพฤติอำเภอบางพลี คณะอาสาสมัครคุมประพฤติอำเภอบางพลี คอยให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเอง สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดสมุทรปราการ ร่วมกับศูนย์คุมประพฤติภาคประชาชนอำเภอบางพลี และศูนย์ประสานงานอาสาสมัครคุมประพฤติอำเภอบางพลี จัดโครงการฝึกอาชีพระยะสั้น หลักสูตรการทำไข่เค็ม ให้กับผู้กระทำผิดที่อยู่ในความดูแลของสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดสมุทรปราการ ทั้งนี้สืบเนื่องจากกรมคุมประพฤติได้มีนโยบายเกี่ยวกับการมีส่วนร่วมและบูรณาการสร้างงานสร้างอาชีพ เพื่อให้ผู้กระทำผิดสามารถช่วยเหลือตนเองได้ และไม่หวนกลับไปกระทำผิดซ้ำ แต่ที่ผ่านมาพบว่าผู้กระทำผิดที่อยู่ในความดูแลของสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดสมุทรปราการ บางส่วนหวนกลับไปกระทำผิดซ้ำ เนื่องจากมีรายได้ที่ไม่เพียงพอต่อการเลี้ยงดูตนเองและครอบครัว ซึ่งจากปัญหาดังกล่าวข้างต้น ศูนย์คุมประพฤติภาคประชาชนอำเภอบางพลี และสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดสมุทรปราการ ได้ตระหนักและเห็นความสำคัญในการแก้ไขปัญหาดังกล่าว จึงบูรณาการการสร้างและร่วมกันจัดกิจกรรมสร้างงานสร้างอาชีพขึ้น โดยเน้นการสร้างอาชีพให้แก่ผู้กระทำผิดที่อยู่ในระบบงานคุมประพฤติ เพื่อให้ผู้กระทำผิดได้รับการฝึกอาชีพ และนำความรู้ที่ได้รับไปปรับต่อยอดในการประกอบอาชีพได้ โดยในครั้งนี้นะคะ ได้จัดโครงการฝึกอาชีพระยะสั้น หลักสูตรการทำไข่เค็ม ให้แก่ผู้กระทำผิดที่อยู่ในความดูแลของสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดสมุทรปราการ เพื่อให้ผู้กระทำผิดได้นำความรู้ทักษะที่ได้ไปพัฒนาองค์ความรู้ในการประกอบอาชีพ ตามความต้องการของตลาดแรงงาน มีอาชีพเป็นของตนเอง มีรายได้เลี้ยงดูครอบครัวและตนเอง ตลอดจนเพื่อให้สังคมปรับเปลี่ยนทัศนคติเกิดภาพลักษณ์ใหม่ต่อผู้กระทำผิดที่อยู่ในความดูแลของกรมคุมประพฤติ และสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้เห็นคุณค่าของตนเอง กลับคืนสู่สังคมโดยไม่หวนกระทำผิดซ้ำ โดยมีผู้ถูกคุมความประพฤติที่ศาลสั่งคุมความประพฤติและอยู่ในความดูแลของสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดสมุทรปราการ เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้จำนวนกว่า สี่สิบ คนอีกด้วยค่ะ
ครับ สำหรับโครงการนี้ถือว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับสำหรับ เป็นการฝึกอาชีพให้กับผู้คุมประพฤติ จะได้ใช้เวลาว่างนะครับในการ ถ่ายทอดให้ไปยังครอบครัวในการทำไข่เค็มเพื่อเป็นรายได้เสริมให้กับครอบครัวเพิ่มจากงานที่ทำเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
วัตถุประสงค์ในการจัดงานก็เพื่อจะให้ผู้ถูกคุมมีอาชีพนะเพื่อจะไปต่อยอดในการที่จะทำอาชีพเนี่ยเลี้ยงตัวเองและก็เลี้ยงครอบครัว
ค่ะ ค่ะ
ตลอดถึงเพื่อ ช่วยสนับสนุนและก็เป็นการคืนกำไรสู่สังคม
ค่ะ
นะครับให้เขาได้รับความรู้ในระยะสั้นๆก็คือโครงการการทำไข่เค็ม
ค่ะ
พอกใบเตย
ค่ะ
ครับ
ในเมื่อสังคมให้โอกาสแล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านได้ตระหนักถึงโอกาสที่ได้รับนะครับ ไม่ใช่มองแค่โอกาสอย่างเดียว แต่ต้องมองในอนาคตด้วยว่าเราจะมีอะไรเพิ่มเติมในการที่จะดูแลครอบครัว
ค่ะ
ในการที่จะปรับปรุงตัวเอง
ค่ะ
ในการที่จะสร้างรายได้นะครับ
ค่ะ
เพื่อเป็นคนดีของสังคมต่อไป
ก็ได้ความรู้เอ่อเกี่ยวกับการทำเอ่ออบรมทำไข่เค็มใบเตยครับ
ค่ะ
เพื่อเอาไปทำการต่อยอดในอาชีพได้ต่อ
และคิดว่าทำยากทำง่ายแค่ไหนคะกับการทำภายในในครั้งนี้
ก็ ทำยากไหมก็ขึ้นอยู่กับเราครับก็ผมแต่สำหรับผมว่าคิดว่าง่าย
คิดว่าง่ายแล้วพี่คิดว่าจะสามารถจะเอาไปต่อยอดตรงนี้ได้ไหม
ครับผม ได้ครับ
ได้นะคะ